อ่ะแล้วคุณรู้สึกไงคุณพอใจไหม
ก็วิวว่าถ้าจะเปลี่ยนนะก็เปลี่ยนใหม่ไปเลย
ผมว่านี่แหละครับคือปัญหาที่สำคัญแล้วก็ผมว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายทางแล้วผมจะสรุปภาพให้เอาไหมคือจริงๆอ่ะข่าวที่ออกมาคือชุด
มันง่ายไปไหม
ไม่ต้องขึ้นอินเสิร์ตผมอาย ผมอายเขาฉะนั้นทุกคนคงเห็นรูปอยู่แล้วถูกไหมแล้วเมื่อคืนคนโทรมาทุกเมื่อคืนอ่ะ
โอ้เห็นทั่วประเทศแล้ว
คนส่งรูปมาให้ผมเยอะมากและขำอ่ะแล้วเขาบอกอะไรวะเนี่ยโคตรตลกเลยล้าสมัยมากแล้วมีทีมชาติหลายคนโทรมาบอกผมนะฮะว่าชุดแบบเนี้ย ไม่กล้าไปแข่งอ่ะ ไม่อยากออกจากประเทศไปแข่งอ่ะอันนี้คือความในใจของนักกีฬาซึ่งเราอยู่ในสังคมที่ถ้าเขาพูดมากอาสมาคมก็หั่นชื่อเขาไม่ให้เขาไปแข่ง ถ้าคุณอยู่ในประเทศที่เจริญแล้วนะนักกีฬาบางคนอาจจะบอกว่าถ้าชุดอย่างนี้ผมไม่ไปแข่ง แต่ถ้านักกีฬาไทยออกมาพูดอาสมาคมบอกอ่ะคุณไม่รักชาติก็ตัดไป แต่สังคมโซเชียลแล้วก็คนที่เป็นอายุ สี่สิบ ลงไปเนี่ย ยังไม่มีใครบอกว่าชอบเลยนะ ฉะนั้นก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่า เสียงส่วนใหญ่แบบสุดๆและการแก้เกมนี้เป็นการแก้เกมที่ผมรู้สึกว่าปลายทางสุดๆคือ ชุดพิธีเปิดเนี่ยผมสรุปสั้นๆเลยกันเหมือนกับเป็นงานแต่งงาน พิธีเปิดเหมือนกับคุณต้องไปงานแต่ง ชุดวอร์มเหมือนกับชุดสบายๆของคุณในวันรุ่งขึ้นคุณนึกภาพนะคือเขาบอกไอ้ชุดที่พวกเราไม่ชอบกันเนี่ยจะเป็นชุดพิธีเปิดเหมือนกับไปงานแต่งงาน
ตอนแรกที่เขาพูด
อ่าส่วนชุดนักกีฬาก็ก็เหมือนกับพรุ่งนี้ชิวๆมาเจอกันใส่แบบ casual ใส่แบบสบายๆ
อ่าหรือไม่พรุ่งนี้เราไปเชียร์เพื่อนแล้วก็แต่งตัวอย่างนี้นัดกันอ่ะ
ถูกต้อง อ่ะประเด็นก็คือ การที่คุณบอกว่า คุณจะไม่ เอาไอ้ชุดที่สังคมบอกว่ามันล้าสมัยเนี่ย ไปพิธีเปิดแล้วใส่ชุดวอร์มมันเหมือนกับว่า คืนนี้เป็นงานใหญ่มากทุกประเทศจัดเต็มหมดแต่เขาบอกว่าอี
ใช่
ชุดเธอไม่ดีเลย แก้ง่ายๆผมก็เอาเสื้อยืดกางเกงยีนพวกนี้มาใส่ไปงานแทนโอ้โหมันเป็นการแก้ปัญหาที่มันแสดงให้เห็นเลยว่า อ๋อชาติคุณคือชุดวอร์มเหรอชาติคุณไม่มีความคิดสร้างสรรค์พอที่คุณจะเอาคนที่สามารถออกแบบแล้วให้ คน ทั้งโลกชื่นชมซึ่งตอนนี้คนในประเทศคุณยังไม่เอาเลย ฉะนั้น การแก้ปัญหาแบบนี้เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังยิ่งกว่าคือคุณไม่มีแพลน A แพลน B อะไรเลย